ว้าว วันนี้นะฮะพี่ต้องขอบอกเลยว่าใครที่รับชมคลิปนี้นะเห็นพี่บ่ายยิ้มต้องยินดีด้วยนะฮะเพราะว่าวันนี้พี่จะมาแจกโค้ดรับสกินฟรีกันไปเลยทีเดียว โดยฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยมีการแจกโค้ดรับสกินฟรีนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็แชร์เพื่อนรับทราบด้วยนะครับคอมเมนต์มาอยากให้แจกโค้ดแนวไหนอีกนะฮะ Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อ่าก่อนที่เราจะไปรับโค้ดฟรีนะฮะน้องๆพี่ต้องขอบอกก่อน กิจกรรมนี้เนี่ยมีคำเตือนนะฮะทุกคนไม่ต้องพิมพ์ด่านะตอนนี้แล้วก็ไม่ต้องแบบอยากกดข้ามไปหาโค้ดนะฮะพี่ขอบอกเลยว่าโค้ดเนี่ยได้ทุกคนนะฮะโค้ดไม่มีจำกัดนะฮะไม่ต้องตกใจโดยฉะนั้นเนี่ยใส่ช้าใส่เร็วได้หมดนะครับดูกิจกรรมนี้ก่อนกันละกันใครที่อยากได้สกินตัวของไอตัวไอ Eland'orr นะฮะมันจะมีกิจกรรมไอกติกาอยู่ด้านบนก่อนที่จะไปชมกติกาพี่ขอเด้งหน้านี้แป๊บนะฮะเอ๊ะเห็นป่ะทุกคน ไอ้นี่เนี่ยเป็นข้อตกลงระหว่างเกม ROV กับทางเราผู้เล่นนะฮะเราจะกดยอมรับหรือว่าไม่ยอมรับก็ได้นะฮะไม่มีข้อตกลงแต่ประการใดมีน้องบางคนทักมาถามทางเพจนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยถ้าให้พี่เตือนพี่บอกเนี่ยพี่แนะนำให้เป็นกดยอมรับนะฮะเพราะว่าการยอมรับในครั้งนี้เนี่ยเวลาเราเข้าอีเวนต์ต่างๆของ ROV เนี่ย ROV จะส่งแจ้งเตือนมานะครับแต่การส่งแจ้งเตือนเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่า เอส เอ็ม เอส เนี่ยที่มันส่งมาเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะฮะเราอาจจะรับแค่รหัสหนึ่งและอีกรหัสเนี่ยไม่ต้องกดรับก็ได้โอเคไหมฮะน้องๆต่อไปเนี่ยพอมาดูที่หน้าไอตัวข้อความกติกาเนี่ยพี่ต้องขอบอกไออย่างแรกเนี่ยวิธีเล่นเล่นง่ายๆมากนะฮะทุกคนให้เรากดไอที่เปอร์เซ็นต์ส่วนลดไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะง่ายๆไม่มีอะไรมากแต่ไปดูกติกานะฮะกติกาคือระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหานี้นะฮะให้เรารีบเล่นนะฮะก็คือตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง สิงหาอีกยาวนานนะทุกคนสองนะฮะผู้เล่นเนี่ยมีสิทธิ์ในการกดสุ่มส่วนลดสูงสุดเนี่ยได้แค่ สาม ครั้งนะฮะโดยการกดแต่ละครั้งเนี่ยจะนำส่วนลดมาบวกรวมกันนั่นเองฮะทุกคนคืออย่างเช่นครั้งแรกเนี่ยเรากดไปสิบใช่ไหมได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้กับได้เท่ากับว่าลดไป ห้าสิบเอ็ด บาท ก็คือส่วนลดครั้งที่สองก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าสิบเอ็ดคูณสองแค่นั้นเองฮะสามนะฮะส่วนลดที่สูงสุดที่ผู้เล่นจะได้รับก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะเศษที่มันเป็น เก้าสิบเก้า เพราะว่าถ้าลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือแจกฟรีฮะ <laughs> ไม่รู้จะมาลดทำไมนะถ้าแจกฟรีเนี่ยสี่นะฮะผู้เล่นเนี่ยสามารถกดซื้อได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมาไอ้แลกส่วนลดนี้เลยก็ได้ก็คือถ้าเราซื้อเนี่ยเราซื้อในราคาแค่ ห้าร้อยสิบ คูปองนะฮะถ้าถามพี่ว่ามันคุ้มที่จะลดไหมพี่เห็นว่าคุ้มนะฮะอย่าไปกดซื้อเลยนะฮะมันไม่คุ้มถ้าซื้อเลยเนี่ยห้านะฮะการที่เราจะกดส่วนลดพี่แนะนำอยู่สองส่วนนะส่วนแรกไปที่คลังข้อความมุมขวาบนนะฮะหน้าตัวเกมเนี่ยพอเราไปแล้วให้เราอ่าลบข้อความเก่าหรือว่ารับอะไรให้หมดนะหลังจากรับเสร็จแล้วให้เราไปที่คลังข้อความด้านล่างซ้ายของเราเหมือนกันนะฮะคลังไอสินค้าเราอ่ะให้เราไปกดเปิดให้มันมีพื้นที่ว่างไม่นั้นเราจะไม่สามารถรับ skin นี้ได้นะฮะมันไม่นั้นมัน bug มันรับไม่ได้นะทุกคนถ้ามีปัญหาเนี่ยสามารถแจ้งได้ทางเว็บนี้นะครับหลายคนคงจะสงสัยตามที่พี่อธิบายใช่ไหมเอาง่ายๆนะฮะมุมขวาล่างที่ลูกศรพี่ชี้เนี่ยก็คือตัวเนี้ยเป็นส่วนลดมันจะลดได้สูงสุดสามครั้งอ่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยข้างๆหูหมาเนี่ยไอเนี่ยอาจจะเป็นราคาเต็มๆมันนะฮะเดี๋ยวพี่กดให้สักครั้งก็แล้วกันนะฮะให้ดูอ่ะยืนยันปุ๊บนี่นี่คือได้ส่วนลดเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนก็ตึงยืนยันไปเห็นปะนี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีราคาลดลงมาเหลือ สี่ร้อยสามสิบสาม คูปองนะครับก็เดี๋ยวเราสามารถกดลดได้อีกสองครั้งนะฮะแต่พอเรากดลดไปเรื่อยๆเนี่ยพี่ต้องขอบอกนะฮะว่าราคาในการลดของมันเนี่ยมันจะเพิ่มจากเก้าเป็นสิบเก้าแล้วก็อีกส่วนสองครั้งเนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นสี่สิบเก้ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอะไรประมาณนี้แหละก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะฮะว่าคุ้มที่จะทดลองหรือเปล่าแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่มองว่า skin นี้เนี่ยคุ้มนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในระดับ legend นะครับเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันต่อเลยอ่าหลายคนเนี่ยคงจะสงสัยใช่ไหมมาหน้านี้ทำไมเพราะหน้านี้เนี่ยเป็นกิจกรรมสื่อความสำเร็จของเรานะฮะ <laughs> ให้เรากดมาที่กิจกรรมนะฮะพี่จะสอนน้องๆสำหรับน้องๆใหม่ด้วยนะครับให้มาที่คำว่าประกาศตัวเกมนะแล้วก็มันจะมีคำว่าแลกไอเทมอยู่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแลกไอเทมปุ๊บมันหลุดปั๊บฮะ <laughs> เดี๋ยวกิจกรรมใหม่เล่นกูเละ อ่าเอาใหม่ทุกคนนี่มันจะมีคำว่าแลกไอเทมนะฮะมุมล่างจะมีคำว่าแลกไอเทมโค้ดนะครับก็คลิกไปเลยพอคลิกปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะกลายเป็นปักคลิปป๊อปฮะ <laughs> เดี๋ยวขอทำหน้าที่ของตัวเองที่ไม่มีใครสามารถทำได้ก็คือการลดหัวหมาให้มันเล็กลงกระตึงหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปเอาโค้ดมาแป๊บหนึ่งนี่สำหรับโค้ดตัวแรกนะฮะวางไปเลยก็คือ บี เอฟ คิว อี แซด บี แซด หก เอ็น บี เอ็ม เจ เจ ดี นะฮะอ่าอย่างที่ขึ้นกลางจอนะก็คือ บี เอฟ คิว อี แซด บี แซด หก เอ็น บี เอ็ม เจ เจ ดี นะครับก็กดรับไปเลย นี่ทุกคนจะเห็นนะฮะว่าโค้ดเนี่ยสามารถแลกได้จริงเพราะว่ามันขึ้นว่าแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีนะครับซึ่งโค้ดเนี่ยสาเหตุที่มันแลกได้เพราะว่าพี่เนี่ยได้ทำการแลกไปล่วงหน้าแล้วนะครับอ่านี่จะเป็นส่วนในโค้ดของส่วนที่สองฮะก็คือ บี เอฟ คิว เอฟ แซด บี แซด N H D K เก้า G C นะฮะ อีกหนึ่งรอบนะฮะน้องๆ B F Q F Z B Z N H D K เก้า G C นะครับอ๋อพี่ต้องขอบอกนะฮะว่ามีน้องบางคนเนี่ยทักมาด่าพี่ด้วยว่าทำไมมึงถึงเรียกตัวเองว่าพี่ทั้งๆที่มึงอายุไม่เยอะ คุณรู้ได้ไงว่าผมอายุไม่เยอะ ผมแค่เสียงแบบนี้ แต่ผมอายุอาจจะเยอะกว่าคุณอีกด้วยซ้ำนะฮะผมบอกก่อน แล้วก็ผมต้องบอกอีกครั้งนะฮะสาเหตุที่ทำไมต้องเรียกว่าพี่ พี่ไม่ได้แทนตัวเองนะฮะว่าพี่พี่ชื่อปอนนะฮะพี่ไม่ได้แทนตัวพี่ปอนเองว่าพี่นะฮะแต่พี่แทนตัวพี่ปักเนี่ยไอ้ปักหน้าย่นนี่แหละว่าพี่ เพราะว่าพี่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจใน character ของพี่หมานะครับ ไม่ต้องมาสนใจพี่ปอนให้สนใจพี่หมาเป็นหลักโอเคปะก็โค้ดนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากดให้ดูนะฮะอ่าบ้านยังเลขได้ปกตินะครับ อันนี้คือโค้ดที่สามนะฮะก็คือ B L H U Z B Z F เก้า F G M สี่ นะฮะ เอ็ม สี่ นี่เป็น เอ โฟร์ ลูกระเบิดปะวะ <laughs> ลูกระเบิดใน พับ จี กับ Free Fire มันชื่อ เอ็ม โฟร์ ใช่ไหมฮะทุกคน นี่เลขได้เหมือนเดิมฮะ มาในโค้ดถัดไปนะฮะน้องๆก็คือ B N เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> B H U N Z B Z B N A เก้า B X นะฮะ เออ พิมพ์เข้าไปเลยก็คือ B H U N Z B Z B N A เก้า B X นะครับพอกดไปปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็จะขึ้นหน้าจอนี้ฮะ ก็คือโค้ดไม่ถูกต้องอะ <laughs> โค้ดมันจะไปถูกได้ไงมันขาดอีกหนึ่งตัว พี่แกล้งนะฮะ พี่จะแกล้งทุกคลิปแบบนี้แหละคนที่เป็นคนดูที่แบบไม่กดติดตามเนี่ยก็จะโดนแกล้งแบบนี้นะครับ <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะฮะว่าใครรับ skin ไหนไปแล้วก็ใครที่ซื้อ skin ใหม่แล้วก็ไปอย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆของพี่ปักด้วยนะฮะมาแจกโค้ดแบบนี้แล้วเนี่ยช่วยตอบแทนพี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์โค้ดไว้ด้านล่างเออไม่ใช่ลิงก์โค้ดไปทั้งลิงก์โค้ดทั้งลิงก์คลิปอะทุกคนกดไปดูกันหน่อยนะครับก็อ่ะกดแรกไปนะฮะทุกคนนี่รับได้เหมือนเดิมนะ มันยังรับได้นะใส่ที่มันขึ้นแบบนี้เพราะว่าพี่รับไปแล้วนะครับ น้องคนไหนที่ยังไม่ได้รับทีก็รับไปนะอ่านี่คือในส่วนของโค้ดนะฮะพี่ไม่แน่ใจว่าเป็น ก็อย่างที่เห็นนะฮะภาพพื้นหลังเนี่ยจะเป็นตัวโค้ดนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ไม่สามารถกดรับให้ดูได้เพราะว่าอะไรนั่นเหรอเน็ตมันหมุนติวติวติวไม่รู้จะทำยังไงก็แล้วกันฮะก็อย่าลืมไปกดรับก็แจกโค้ดแชร์ skin โค้ดให้เพื่อนดูด้วยนะครับ วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พี่ปักด้วยนะครับ ใครที่ได้ตัวละครไหนหรือว่าเลือกตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะฮะ <laughs> เดี๋ยวมึงจะหมุนแบบนี้จะจบคลิปจริงเนี่ยกูถามจริง